สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง คอควายนะคะ หน้า สองร้อยแปดสิบเอ็ด ที่แม่ได้ให้การบ้านไปเมื่อวานเนาะเมื่อวานข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยให้การบ้านไปข้อคู่นะคะ เพราะว่าข้อคี่เนี่ยทำให้ดูแล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจากที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดไปนะคะ เรามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนให้ตรวจตามไปเลยนะคะ ข้อสอง เขาบอกว่าลบ สิบสี่ x ลบหนึ่งลบกับ หก x ลบสิบสอง ตัวนี้นะคะเราจะเห็นว่ามีลบอยู่หน้าวงเล็บถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกระจายลบนะคะ คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บเพื่อเปิดวงเล็บก่อน ส่วนวงเล็บแรกเนี่ยหน้าวงเล็บเป็นบวก นักเรียนก็สามารถที่จะถอดวงเล็บได้เลย ก็ได้ลบ สิบสี่ x ลบหนึ่งทีนี้ลบคูณ หก x ได้ลบ หก x นะคะ แล้วก็ลบคูณลบ สิบสอง ได้บวก สิบสอง จากนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือสังเกตว่าอะไรที่มันเป็นเอกนามที่คล้ายกันเนาะ ก็จะได้ เนี่ยค่ะ ลบ สิบสี่ กับลบหก ตัวนี้เป็นเอกนามที่คล้ายกัน ดังนั้นเด็กๆสามารถรวมกันได้ ลบ สิบสี่ ลบอีก หก นะคะ ก็ได้ติดลบ ยี่สิบ มีตัวแปร x นะคะ ต่อไป เอกนามที่คล้ายกันถัดมาก็คือตัวที่ไม่มีตัวแปรนั่นเอง ก็จะได้เป็นลบหนึ่งนะคะ บวกกับ สิบสอง ก็ได้บวก สิบเอ็ด แสดงว่าข้อสองตอบลบ ยี่สิบ x บวก สิบเอ็ด อ่ะ ใครถูกก็ติ๊กถูกให้คะแนนตัวเองได้เลยนะคะ ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่นะคะ เขาบอกว่า สามบวก ห้า x บวก x กำลังสอง ลบด้วย แปด x กำลังสอง ลบ เก้า x อ่ะ โอเค อันเนี้ยวงเล็บแรกไม่มีเครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บ เด็กๆถอดวงเล็บได้เลย ได้ สามบวก ห้า x บวก x กำลังสอง แต่ว่าวงเล็บที่สองเกิดอะไรขึ้น เขามีลบอยู่หน้าวงเล็บค่ะ ต้องคูณลบกระจายเข้าไป อย่าลืมนะคะว่าคูณกระจายให้ครบทุกตัว ไม่งั้นเครื่องหมายเราจะผิดนะคะ ลบคูณ แปด x กำลังสอง ได้ลบ แปด x กำลังสอง ลบคูณลบ เก้า x ได้บวก เก้า x จากนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เด็กๆดูว่าอะไรที่เขาเป็นเอกนามคล้ายกัน อ่ะ อันเนี้ยตัวแรกเนี่ย สาม ไม่มีเพื่อน เพราะว่าเขามีแค่สามตัวเดียวที่เป็นพจน์ที่ไม่มี x หนูก็เขียนไว้เลยสาม นะคะ ต่อไปเราจะเห็นว่า ตัวถัดมาคือบวก ห้า x ก็รวมกับบวก เก้า x ก็จะได้เป็นบวก สิบสี่ x และพจน์ที่ติดกันเลยเขาเป็นเอกนามคล้ายกันก็คือบวก x กำลังสองกับลบ แปด x กำลังสองเราก็จะได้เป็นลบ เจ็ด x กำลังสองใครจะตอบแบบนี้ก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะเราจะตอบในรูปของผลสำเร็จที่เรียงดีกรีแล้วจากมากไปหาน้อยดังนั้นแม่จะขอตอบเป็นลบ เจ็ด x กำลังสอง บวก สิบสี่ x แล้วก็บวก สาม ถ้าเกิดสมมติว่าในข้อสอบในช้อยนะคะเราจะเจอในฟอร์มนี้ดังนั้นเวลาที่จะตอบให้เรียงดีกรีให้แม่ด้วย อ่ะได้แบบนี้ โอเคนะคะต่อไป เดี๋ยวขอลบก่อน ขอขยับที่นิดนึงนะ อ่ะ ต่อไปข้อข้อสี่เอ้ยข้อหกค่ะ ข้อหก เจ็ด x กำลังสองลบ แปด x ลบ สิบเอ็ด ลบกับลบ สอง x กำลังสองบวก สิบ x ลบหนึ่ง อันนี้นะคะจะเห็นว่าวงเล็บแรกไม่มีลบอยู่หน้าวงเล็บหนูถอดวงเล็บได้เลย เจ็ด x กำลังสองลบ แปด x ลบ สิบเอ็ด จากนั้นวงเล็บที่สองจะเห็นว่ามีลบอยู่หน้าวงเล็บนะคะก็คูณลบกระจายเข้าไปในทุกๆพจน์ของพหุนามนี้ เราก็จะได้ว่าลบคูณลบนี่เป็นบวก สอง x กำลังสอง ลบคูณบวกได้ลบ สิบ x ลบคูณลบได้บวกหนึ่ง จากนั้นก็ดำเนินการเหมือนเดิมนะคะก็คือสังเกตดูว่าอะไรเป็นเอกนามที่คล้ายกัน เจ็ด x กำลังสองกับบวก สอง x กำลังสองดังนั้นเราจะได้เป็น เก้า x กำลังสอง ถัดมา ลบ แปด x กับลบ สิบ x นะคะเราก็จะได้เป็นลบ สิบแปด x และลบ สิบเอ็ด กับบวกหนึ่งอันนี้ไม่มี x เนาะก็รวมกันได้ได้ลบสิบ อันนี้เรียงแล้วค่ะเรียงดีกรีแล้วจากมากไปหาน้อยดังนั้นตอบได้เลย เก้า x กำลังสองลบ สิบแปด x แล้วก็ลบสิบ อ่ะโอเคนะคะ ต่อไป อีกหน้าหนึ่ง ให้ไปไว้สอง สองข้อเนาะ อ่าอันนี้นะคะข้อที่สองใหญ่เอ่อข้อที่สามใหญ่ก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยแทนค่าพหุนามเป็นตัวแปรพวกนี้เขาให้มาเป็น A B C อะไรอย่างนี้เนาะก็แทนด้วยสิ่งที่เขาให้มาเลยดังนั้นครั้งที่แล้วนะคะตอนที่ทำให้ดูเนี่ยทำให้ดูข้อหนึ่งกับข้อห้าเอ้ยข้อหนึ่งกับข้อสามดังนั้นรอบนี้นะคะก็จะมาเฉลยข้อที่เหลือ นั่นก็คือข้อห้าเริ่มที่ข้อห้า a ลบ c บวก b นะคะ เอา a ลบ c ก่อนก็จะได้เป็นอันนี้ขออนุญาตใช้วงเล็บใหญ่ หนูก็จะได้ a ของหนูคืออะไรคะ สอง x กำลังสองบวก x ลบแปด ลบด้วย c c ก็คือ เจ็ด x กำลังสองลบเก้า x นะคะแล้วก็ลบสิบสอง อ่าจริงๆใช้ a ลบ c ก็คือค่าของข้อสามมาได้เลยนะแต่อันนี้คือแม่เฉลยให้ดูเนาะก็เดี๋ยวทำให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งไม่เป็นไร นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะบวกด้วยอะไรลูก เราก็จะมาบวกด้วย b b ก็คือ ลบแปด x กำลังสองลบสาม x แล้วก็บวกหก นี่นะคะ อ้าวทีนี้ข้างในเนี่ยดำเนินการในข้างในก่อนอันนี้ ลบมีอยู่หน้าวงเล็บคูณลบกระจาย กระจายทุกตัวนะคะเด็กๆก็จะได้ว่ามันคือ สอง x กำลังสองบวก x ลบแปดแล้วก็ลบ เจ็ด x กำลังสองลบ เก้า x แล้วก็ลบสิบสอง อันนี้คือแม่ถอดวงเล็บแล้ว นะคะอันเนี้ย หน้าวงเล็บเป็นบวกสามารถ ถอดวงเล็บได้เลยก็ได้ลบ แปด x กำลังสองลบ สาม x แล้วก็บวกหก นี่ได้ตัวนี้เลยจากนั้นเราก็มาดูว่าอะไรที่มันเป็นพจน์ x กำลังสองบ้างอ่ะ มีบวกสอง x กำลังสองมีลบเจ็ด x กำลังสองแล้วก็ลบแปด x กำลังสองอันนี้รวมกันได้หมดเลยนะคะลบเจ็ดลบแปดได้ลบสิบห้าลบสิบห้าบวกสองเหลือลบสิบสาม x กำลังสอง ต่อไปก็จะเป็นพจน์ x เดียวมีหนึ่ง x ลบเก้า x แล้วก็ลบสาม x ลบเก้าลบสามได้ลบสิบสองลบสิบสองบวกหนึ่งเหลือลบสิบเอ็ด x แล้วก็อันที่ว่างๆไม่ได้ทำไฮไลท์ก็เป็นพจน์ที่รวมกันได้นะคะลบแปดกับลบสิบสองได้ลบยี่สิบลบยี่สิบบวกหกเหลือลบสิบสี่ดังนั้นข้อห้าก็ตอบแบบนี้เลย อ่ะโอเคนะ ต่อไปค่ะข้อคู่บ้างข้อสอง ข้อสองอ่ะเขียนตรงนี้แล้วกันข้อสองเนี่ยเขาบอกว่า b บวก c b บวก c ได้อะไร b บวก c ก็ b ก็คือลบแปด x กำลังสองลบสาม x แล้วก็บวกหก จากนั้นบวก c c ก็ได้เป็น เจ็ด x กำลังสองลบเก้า x แล้วก็ลบสิบสอง อะไรที่เป็นเอกนามคล้ายกันกำลังสองก็จะมีลบแปดกับบวกเจ็ดนะคะนี่ลบแปด กับบวกเจ็ดดังนั้นเราก็จะได้เป็นลบ x กำลังสอง ต่อไป ลบ สาม x กับลบ เก้า x ลบ สาม x กับลบ เก้า x ก็ยิ่งติดลบได้ติดลบเท่าไหร่ลูก สิบสอง x และตัวที่ไม่มี x ก็คือบวกหกกับลบสิบสองบวกหกลบสิบสองได้ลบหกก็ตอบเท่านี้นะคะข้อสองข้อสี่ข้อสี่เขาบอกว่า c ลบ a c ก็คือ เจ็ด x กำลังสองลบ เก้า x ลบสิบสองแล้วก็ลบด้วย a อ่ะใส่วงเล็บให้เขานิดนึง สอง x กำลังสองบวก x แล้วก็ลบแปดนะคะจากนั้นเหมือนเดิมเลยคือหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบหนูจะต้องคูณลบกระจายเข้าไปจ้าเข้าไปให้มันครบทุกตัวเลยนะคะอันเนี้ยเราถอดวงเล็บก็เป็น x กำลังสองลบ เก้า x ลบสิบสองลบกับ สอง x กำลังสองลบ x แล้วก็บวกแปดอะไรที่เป็นเอกนามที่คล้ายกันบ้าง เจ็ด x กำลังสองคล้ายกับลบ สอง x กำลังสองรวมกันได้ค่ะเจ็ดลบสองเหลือ ห้า x กำลังสองต่อไปพจน์ x กำลังหนึ่งลบเก้ากับลบ x ลบเก้ากับลบ x ก็คือลบเก้าลบหนึ่งได้ลบ สิบ x และตัวที่ไม่ได้ไฮไลท์นะคะลบสิบสองกับบวกแปดอันนี้ได้ติดลบสี่ก็ตอบเท่านี้โอเคนะคะทีนี้ต่อไปข้อหกอ่ะขออนุญาตลบข้อห้าทิ้งนี่นะข้อหกเนี่ยยาวหน่อย a ลบด้วย b ลบ c เขาเอา b ลบ c เป็นอยู่ในวงเล็บเนาะเราก็จะได้ a คือ สอง x กำลังสองบวก x ลบแปดลบด้วยอ่ะวงเล็บนี่นะคะ b ลบ c b ก็คือลบแปดอุ้ยเปลี่ยนสีก่อนลบแปด x กำลังสองลบสาม x แล้วก็บวกหกเสร็จแล้วเขาลบด้วย c c ก็คือ เจ็ด x กำลังสองลบ เก้า x แล้วก็ลบสิบสองตัวนี้เนี่ยในวงเล็บหนูจะต้องจัดการคูณลบกระจายเข้าไปเห็นไหมเนี่ยค่ะเขามีหน้าวงเล็บเป็นลบอ่ะจากนั้นได้อะไรบ้าง สอง x กำลังสองบวก x ลบแปดเนาะอันนี้ลบกับอ่ะข้างในได้เป็นลบ แปด x กำลังสองลบ สาม x บวกหกแล้วก็เอาลบกระจายเข้าไปได้ลบ เจ็ด x กำลังสองลบ เก้า x แล้วก็ลบสิบสอง ดำเนินการเลยค่ะ อันนี้ สอง x กำลังสองบวก x ลบแปดอ่ะลบด้วย อันนี้ก็จะกลายเป็น ลบแปด x กำลังสองกับลบเจ็ด x กำลังสองรวมกันได้เป็นลบสิบห้า x กำลังสอง ต่อไปพจน์ x กำลังหนึ่ง ลบสามกับ ลบเก้าลบสามลบเก้าได้เท่าไหร่ ได้ติดลบ สิบสอง x และอันนี้เป็นลบหก ทีนี้เราก็จะเอามาดำเนินการอันนี้เรารวมข้างในวงเล็บสีน้ำเงินแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าอ๋อหน้าวงเล็บเขาเนี่ยมีอะไรอีกมีลบอีก ก็คูณกระจายเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนี่ค่ะ คูณลบกระจายเข้าไปทุกตัว หนูก็จะได้ว่ามันคือ สอง x กำลังสองบวก x ลบแปด ลบลบเป็นบวกค่ะบวก สิบห้า x กำลังสองลบลบเป็นบวกอีกบวก สิบสอง x แล้วก็บวกหก จากนั้นก็จะตอบแล้วนะคะ อันนี้ขอตอบเป็น สีน้ำตาลนะ เราก็จะได้ว่าลบ สอง x กำลังสองกับบวกห้าเออไม่ใช่ลบ สอง x บวก สอง x กำลังสองกับบวกห้า x บวก สิบห้า x กำลังสองนะคะก็จะได้เป็น สิบเจ็ด x กำลังสอง ต่อไป บวก x กับบวก สิบสอง x ก็จะได้เป็น บวก สิบสาม x แล้วก็ลบแปดกับบวกหกได้ติดลบสองอันนี้ก็เป็นคำตอบของตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นการบ้านทั้งหมดเจ็ดข้อก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะไปลองทำมาแล้วแล้วก็ใครที่ทำถูกนะคะเกินครึ่งหนึ่งอ่ามากกว่าสี่ข้อก็ถือว่าเก่งมากใครที่ยังไม่ถูกก็ให้กลับไปดูคลิป เพื่อที่จะดูว่าเราผิดตรงไหนแล้วก็แก้ไขด้วยนะคะเจอกันในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ